วันที่17กุมภาพันธ25์256 4เวลา7จนาฬิกานาทีนายฉลาดวิทย์ประเทืองมาศสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนายนภัทรนินทองตำแหน่งนักวิชาการแรงางานปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่สำนักงานบูรณาการตรวจคุ้มครองแรงงานในเรือประมงทะเลร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานประมงจังหวัดกระบี่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่สถานีตำรวจน้ำกระบี่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่เจ้าหน้าที่กรมรสองพลนย สำนักง,งานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกระบีศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลกระบีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกระบีศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดกระบีที่ทำการปกครองจังหวัดกระบีศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดกระบีด่านตรวจประมงกระบีและหัวหน้าหน่วยงานเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงานโดยมีนายอนุวัต์โมดพลิง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นหัวหน้าชุดตรวจบูราณาการณน่านาน้ำทะเลเขตพื้นที่จังหวัดกระบี่จำนวน6กลำดังนี้ 1. เรือยุทธนาวีนำทัพส์11มีแรงงานทั้งหมด27คนแรงงานไทย16คนแรงงานเมียนมา1 1คน 2. เรือวอรโชกมุนทิพมีแรงงานทั้งหมด28คนแรงงานไทย28คน 3. เรือสาวทะเล1มีแรงงานทั้งหมด28คนแรงงานไทย22คนแรงงานเมียนมา6คน สเรือพรนาวีนำโชคหนึ่งมีแรงงานทั้งหมด24คนแรงงานไทย7คนแรงงานเมียนมา17คน 5. เรือเกียติวารินสามมีแรงงานทั้งหมด28คนแรงงานไทย28คน 6. เรือโชคพาพิมล19มีแรงงานทั้งหมด27คนแรงงานไทย27คนผลการตรวจเรือมีสัญญาจ้างทะเบียนลูกจ้างเอกสารการจ่ายค่าจ้างและเอกสารการจัดเวลาพัก พนักง,งานตรวจแรงงานสุ่มสัมภาษณ์เมียนมาส3คนไม่มีการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับไม่พบความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้านแรงงานสถานการณ์แรงงานประมงปกติไม่มีแนวโน้มการเลิกจ้างและได้คัดกรองเบื้องต้นในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโครโรนา2019